กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพามาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาซ้อเขียวค่ะพี่น้องในเลขสูตรแตกแตกปังทุกงวดไม่มีหลุดนะคะพี่น้องเขาจับคู่เขาวิ่งกันว่าเขาวิ่งก็เขาจับคู่นะคะบางที่ก็แตกบนแตกล่างค่ะพี่น้องปิดตะมันนะคะสะอ่อนไหลนะคะพี่น้องมาได้ทุกรูปแบบนะคะอ่าถ้าใครชอบเน้นจับคู่ก็เล่นแต่จับคู่ใครชอบวิ่งก็เล่นแต่วิ่งนะคะ มีแต่ได้บ่มีเสียค่ะพี่น้องอ่าอันนี้แนะนำให้เป็นแนวทางซื้อเด้อค่ะพี่น้องชอบก็จัดขัดกับพันนะคะเพราะตัวเลขแนวทางเขาบอกตามความเป็นจริงนะคะพี่น้องคะค่ะแล้วมื้อนี้เขาก็มาพ้อกันของเสาร์ของมื้อวันที่สิบห้ามกราคมหกแปดค่ะพี่น้องวันนี้นะคะอ่าก็เป็นมื้อวันพุธเนาะมีฤกษ์งามยามดีเด้พี่น้องนะคะมีฤกษ์งามยามดีนะคะด้วยการไหว้พระอธิษฐานจิตขอพรนะคะก่อนที่เราจะไปชมตัวเลขนะคะเรามาฟังเรื่องราวดีๆกันก่อนเนาะค่ะไหว้พระขอพรอธิษฐานจิตนะคะอ่าขอคุย เรื่องสำคัญนะคะทำการมงคลนะคะในทุกๆเรื่องนะคะอ่าเซ็นเอกสารยื่นสัญญานะคะทำกิจกรรม ที่คิดว่าสำคัญวันนี้คุยได้เจรจาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ เจรจาพาทีกับคนรักติดต่อต่อรองแก้ไขปรับปรุงหรือว่าจะมีเรื่องเคลียร์ใจเคลียร์อกเคลียร์ในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะคุยเรื่องใดก็ตามเคลียร์ได้ในวันนี้นะคะอย่างน้อยๆก็เป็นวันที่เป็นเป็นวันที่มีฤกษ์งามยามดีอย่างน้อยๆมันก็ชนะแล้วนะคะแค่ฤกษ์งามยามดีก็เป็นต่อแล้วนะคะขอให้เราบุกก่อนเลยลุยก่อนเลยวันนี้ผิดขออภัย ถ้าเขาผิดเขาขออภัยเราให้อภัยนะคะเขาก็ให้อภัยแล้วความชุ่มชื่นก็จะบังเกิดนะคะทุกคนนะคะอย่ามีทิฏฐิอย่าเอาแต่ใจตัวอย่าคิดว่าแต่เขาจะชั่วเหมือนที่ตัวทำนะคะถ้าเลี้ยงเขาไม่ได้ก็ปล่อยวางเขาไปเนาะพี่น้องอืม ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขชีวิตครอบครัวเราก็ต่างคนต่างอยู่นะคะในเมื่ออยู่แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ล่มลงจมลงก็ปล่อยวางค่ะพี่น้องเอา ถ้าเราดูดูแลครอบครัวไม่ได้นะคะเราก็อย่าเอาเขาเป็นทุกข์เลยนะคะอย่าทำให้เขาเป็นทุกข์กับคนที่อยู่ด้วยกันกับเรานะคะเราก็เคลียร์ใจกันให้เสร็จนะคะวันนี้เป็นทุกข์วันหน้าก็ จะเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ก็ปล่อยวางนะคะ ทางใครทางมันดีกว่าเนาะอย่าเหนี่ยวรั้งอย่าดึงไว้ถ้าเป็นทุกข์ก็ปล่อยวางนะคะบางที อาจจะไปเจอ อะไรดีๆกว่านี้ก็ได้สิ่งใหม่ๆที่อยู่ข้างหน้านะคะพยายามอย่ากักกันกันนะคะพี่น้องเอาวันนี้เป็นวันที่ปล่อยวางได้นะคะ เอาวันเคลียร์ใจกลับมาอยู่ด้วยกัน คืนดีหากันก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะ ก็แต่งงานก็ได้นะคะการมงคลใดๆก็ได้ในทุกๆเรื่องนะคะถ้าคิดจะปรับปรุงตัววันนี้เริ่มต้นใหม่วันนี้ก็ได้นะคะพี่น้องเพราะวันนี้มันเป็นเรื่องงามยามดีในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับการมงคลหรือจะปรับปรุงตัวนะคะ ในเรื่องของความรักในชีวิตคู่นะคะพี่น้องอ่าแล้วก็ การโน้มน้าวจิตใจนะคะ ให้เขาเชื่อเราให้เขาช่วยเหลือเราก็ได้นะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ตามนะคะเรื่องอื่นด้วยนะคะเรื่องความรักมันก็มีอยู่หลายรูปแบบนะคะรักแบบผู้ใหญ่รักแบบ ครอบครัวรักแบบพ่อแบบแม่หรือจะรักแบบ แบบ แฟนนะคะหรือจะรักแบบแฟนก็ได้นะคะเราก็ไม่ควรจะ มองข้ามนะคะในทุกเรื่องราวของการมงคลนะคะใครคิดตัดสินใจเรื่องใดให้ตัดสินใจเลยวันนี้นะคะพี่น้องอ่าแล้วก็ระวังเรื่องของฟืนไฟทีนี้เรื่องควรระวังนะคะก็คือเรื่องของฟืนไฟอุบัติเหตุนะคะทางด้านฟืนไฟนะคะระวังด้วยนะคะปลั๊กไฟนะคะแล้วก็ เปิดแก๊สเปิดอะไรไว้หรือเปล่านะคะแล้วอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนาะการเสียบปลั๊กไฟไว้ก็ระวังเรื่องเด็กนะคะอาจจะนิ้วมือไปจิ้มหรือทำการโดยไม่ใช่เหตุนะคะเราไม่รู้หรอกบางทีอยู่กับเด็กเราอาจจะเผลอหลับเด็กเราไม่ได้ดูนะคะเเราไม่ได้อยู่กับเด็กตลอดเวลาก็มีนะคะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าสายไฟรั่วไฟช็อตตรงไหนก็ให้รีบแก้ไขและปรับปรุงนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะมันจะขึ้นอยู่ในทุกในคนละรูปแบบกันนะคะอ่ะยังไงก็ตามต่อด้วยเลขมงคลนะคะเลขมงคลนะคะวันนี้ก็จะมีเลขหกอ่ามีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขแปดและเลขสองนะคะเลขที่ไม่ควรใช้วันนี้คือเลขสามนะคะเลขสามไม่ควรใช้สีที่ควรใช้วันนี้คือสีดำ สีเหลืองสีแดงสีม่วงสีที่ไม่ควรใช้วันนี้คือสีชมพูนะคะแล้วก็เลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกซ้ายเลือกบนเลือกล่างวันนี้ให้เลือกบนนะคะอ่ะก่อนที่จะไปชมตัวเลขเราก็เจอเรื่องดีๆคุยกันในเรื่องของเรื่องงามยามดีเรื่องมงคลกัน มาพอสมควรแล้วเนาะ สีเสื้อผ้าก็ใส่ให้ ตามสีที่มงคลแล้วทุกอย่างจะดีจากร้ายจะกลายเป็นดีไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลนะคะตัวเลขเหมือนกันนะคะพี่น้องเอามาใช้เกี่ยวกับการเปิด รหัสล็อกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ล็อกหน้าจอโทรศัพท์หรือจะเป็นหมายเลขบัตร เอ ที เอ็ม หรือจะเป็นหมายเลข ปลดตู้เซฟนะคะ ค่ะแล้วเราก็ จัดไปใช้ตามใจชอบได้นะคะเกี่ยวกับรหัสล็อกไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะคะที่ใช้เกี่ยวกับตัวเลขเนาะหรือว่าจะเป็นเวลาเดินทางก็ตามนะคะพี่น้องอ่าซ้อเขียวก็มีเรื่องดีๆมาฝากมาแนะนำเพียงเท่านี้นะคะแล้วเรามาชม ดี เอ็น เอ กันนะคะว่าของซ้อเขียวแตกอะไรนะคะแล้วก็ทำไมมันปังจังเลยทุกงวดเลยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะอ่าวิ่ง งวดนี้เข้าหรือเปล่านะคะถ้าวิ่งไม่มาจับคู่มานะคะพี่น้องอ่าบางทีก็เข้าเต็มๆทั้งสองตัวเลยนะคะสำหรับเลขวิ่งเนาะเอาพูดแล้วเราก็ไปตามดู ดี เอ็น เอ กันได้เลยพร้อมงวดต่อไปนะคะของงวดวันที่สิบห้ามกราคมหกแปดกันได้เลยจ้า ค่ะก่อนจะไปชมตัวเลขแนวทางเรามาชม ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะว่าของซ้อเขียวแตกอะไรยังไงนะคะแตกปังยังไงนะคะเข้าตรงไหนเจ็ดแปดเข้าแตกตัวกันค่ะพี่น้อง เข้าแตกตัวกันนะคะนี่แหละเลขมันไปได้ทุกแนวทางนะคะเจ็ดแปดเข้า ต้องกลับด้วยนะคะตัวนี้กลับด้วยนะคะเพราะออกแปดเจ็ดเนาะให้เจ็ดแปดออกแปดเจ็ดค่ะพี่น้องอ่าสำหรับชุดวินนะคะเกือบไม่ลงมากันให้นะคะแต่ก็จับมาเป็นวินได้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องอ่ะลองพิจารณาในงวดต่อไปบัดนี้วิ่งเข้าหลุดพี่น้องแต่งวดต่อไปไม่หลุดแน่นอนวิ่งนะคะวิ่งเข่าพันเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้นะคะ สิบห้ามกราคมหกแปดนะคะลาวซ้อเขียววิ่งสองและหนึ่งบนล่างนะคะชุดวินนะคะมีสามมีสี่มีห้าคู่เด่นสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หนึ่งนะคะสาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าตัวกันสอง สองและหนึ่ง หนึ่งและห้า หกค่ะพี่น้องตามเลยนะคะแคปหน้าจอไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่าลาวซ้อเขียวนะคะสิบห้ามกราคมหกแปดวิ่งสองและหนึ่งบนล่างนะคะ สองและหนึ่งบนล่างชุดวินมีสามมีสี่มีห้า คู่เด่นสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าตัวกันสอง สอง หนึ่ง หนึ่งและห้า หกนะคะอย่าลืมว่าตัวไหนที่ไม่มีในนี้นะคะอาจจะมาได้นะคะอย่างเช่นสาม สี่ สาม ห้าหรือสี่ สาม อ่าสี่อ่าสี่ ห้านะคะอ่าสาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้านะคะหรือสาม ห้านะคะมาได้ทั้งนั้นเลยนะคะลองพิจารณานะคะอ่ะยังไงก็แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะโชคดีไม่ใช่ค่ะพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเอ้ยไผมาเบิงมาป่อซ้อเขียวคลิปทุกคลิปขอให้เป็นประโยชน์เป็นผลพูนให้กับพี่น้องเฮาโชคลาภนำพาวาสนานำทรงเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเงินคำแก้วไหลมาคือจังน้ำแกงอย่าให้บกอย่าให้แห้งให้เหลือล้นแน่นอังในกระเป๋าพี่น้องสู้คู่สู่คนพบปะกันใหม่พอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ